สวัสดีทุกคนนะครับ ก็มาอยู่กับ Dead Game นะ เกมหลังความตายเป็น Visual Novel หรือนิยายภาพของเด็กดีเรามาต่อกัน ก็สรุปแบบสั้นๆ ใน part ที่แล้วก็คือเราตายแล้วก็มาโลกหลังความตายเหมือนชื่อเกม ก็ยมทูตเป็นสาวสวยเซ็กซี่ก็ก็ไม่ได้เซ็กซี่ขนาดนั้นนะ แต่เราเหงานะ ก็เลยเห็นใครเป็นผู้หญิงก็ที่เราชอบก็เซ็กซี่หมด ก็เขาอยากให้เราเล่นเกมด้วย แล้วก็เล่นไปเกมที่หนึ่งเจอเหยื่อผู้หญิง เราก็ต้องการไปแย่งมีดจากเขาภายในหกสิบวิ แย่งสำเร็จปุ๊บผู้หญิงตาย เพราะเราเอ่อตอนแย่งเรามีดปัก เอ่อหน้าอกเขานมระเบิดเลย เกมสองก็เจอคู่แฝดคนหนึ่ง มียมทูตบอกว่าให้หาคนที่กินแอปเปิลขโมยแอปเปิลของยมทูตไปเราก็หาเจอแต่ก็พบว่าแม่งกินแอปเปิลกันทั้งสองคนเลย เราก็เลย ฆ่าคู่เลย <laughs> double kill เราก็เหลืออีกเกมนึงนะเป็นเกมที่สามแล้วระหว่างที่เราเล่นเนี่ยก็เหมือนกับได้รับความทรงจำกลับมาเรื่อยๆด้วยว่าเราเหมือนจะเป็นฆาตกรของเหยื่อในเกมก่อนๆหน้านี้ที่เราสังหารไปหรือเปล่านะหรือเราจะเป็นพ่อคนหรือใครสักอย่างก็มาดูกันว่าเอ่อเราจะพิชิตเกมนี้ได้ไหมตามประโยคที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้นะฮะว่าเราจะทำได้ไหมนะก็ไปลุยกันเลย มืดสลัว โขกหินโคกหินหรือโขกหินไม่ใช่โขกมันน่าจะอย่างนี้เนาะน่าจะโคกหิน แหลมมากมายนี่เราอยู่ในถ้ำเฮ้ยคนตกใจง่าย นี่ที่โคกหินทับถมตรงนั้นมีสิ่งชีวิตมีชีวิตอยู่กระต่ายสีขาวปุยกำลังจ้องมองมาทางเราหวาดผวาตาของมันหวาดกลัวกำลังซุกซ่อนตัวอยู่ในที่แคบหรือว่าจะเป็นโรคกลัวมนุษย์ตามภาษาของสัตว์ ข้าคิดว่ามันกำลังกลัวเจ้าอยู่มากกว่านะเจ้ามนุษย์ ฮะ เจ้าสิ่งมีชีวิตตัวน้อยๆนั่นน่ะรู้ชะตาตัวเองดีว่าต้องเจอกับอะไร มันเริ่มชี้แจงกฎกติกาของเกมที่สามกันดีกว่า <laughs> ข้าจะให้มีดติดตัวไว้กับเจ้าหนึ่งเล่ม จงฆ่าเจ้ากระต่ายสีขาวตัวนั้นซะถ้าทำได้สำเร็จเมื่อไหร่เจ้าก็จะเป็นฝ่ายชนะไปเลยแค่เราฆ่ากระต่ายตัวเดียว แถมยังให้มีดติดตัวไว้กับเราซะด้วย ไม่ง่ายเกินไปหน่อยหรออย่าเพิ่งด่วนดีใจไปสิข้าไม่ได้บอกซะหน่อยมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะเจ้ากระต่ายตัวนั้นน่ะพิษสงร้ายนักถ้าเจ้าไม่รีบฆ่ามันมันก็จะฆ่าเจ้าอย่างระวังตัวให้ดีอ่ะอ๋อลืมบอกไปเกมเกมเนี้ยไม่ได้มีแค่เจ้ากระต่ายน้อยที่เป็นตัวหมากในเกมของข้าหรอกนะ <laughs> ไม่ได้มีแค่เรากับกระต่ายหรอแสดงว่ายังมีใครอยู่อีกคนงั้นเหรอก็ไม่รู้สิขอให้เจ้าโชคดีแล้วกันเจ้ามนุษย์ เอาละเกมเริ่มได้เขาบอกเกมเริ่มได้แล้วก็เซฟนะ นี่ว่าเริ่มได้เจ้ากระต่ายก็มุดตัวซุกเข้าไปในโขกหินลึกโขกหินโขกหินให้ได้เลยทำยังไงดีอ่ะ เอ่อตามไปฆ่ากระต่ายสังเกตรอบๆอ่ะเราต้องสังเกตรอบๆก่อนป่ะเดี๋ยวทูบอกว่ายังมีใครอีกคนนึงอยู่ในถ้ำนี้กับเราด้วยแต่มองดูรอบถ้ำแล้วก็ไม่เห็นเจอใครเลยเดี๋ยวผมจะพยายามกดตัวเลือกที่ คิดว่าถูกที่สุดก่อนนะเอ่อจะได้เห็นว่าพยายามเล่นไงไม่ใช่แบบอืมอันนี้น่าจะได้นะอันนี้น่าจะเป็นตัวจบที่ทำให้เราตายนะเดี๋ยวลองพยายามเล่นเนี่ย คุณจะทำอย่างไรต่อระหว่างทำกับดักไว้รอบนอกตามไปฆ่าเขาตัดทำกับดักไว้สิทำไมหัวใจลดอะ โคกหิน แหลมจากเพดานตรงนี้ ถ้าเจ้ากระต่ายวิ่งมาชนอะไรสักอย่าง มันก็จะหล่นลงมาทับจนตาย เท่านี้ก็จะเหลือแค่ล่อให้กระต่ายตัวนั้นวิ่งมาทางนี้ ไปตามฆ่ากระต่าย ทางต้องหาทางงัดหินออก หลอกหลอกล่อให้มันตกใจจนหนีออกมา จะได้ไปติดกับดักที่เราวางไว้ ชึบ เฮ้ย มันมีเล็กที่โฉบแขนเราจนเลือดซิบ จากที่ทางไหนกัน อย่าแตะต้องกระต่ายตัวนั้น เฮ้ย เฮ้ย แกเป็นใคร เท่นะ จู่ๆ มีก็มีชายชุดสีแดงปรากฏตัวต่อหน้าเรา ฉันไม่ยอมให้นายฆ่าเด็กคนนี้ได้เป็นอันขาด รู้ได้ไงว่าเป็นผู้ชาย เสียงเหรอ บางทีเขาอาจจะเป็น เอ่อ ผู้หญิงเสียงทุ้มก็ได้นะ ใครจะไปรู้อ่ะ ใครกัน ที่จะประสงค์ร้ายกับเราหรือเปล่า ชายแปลกหน้าเข้ามาขวางคุณกับกระต่าย คุณจะทำยังไง ฉันมีแทงเขา ถามว่านายเป็นใคร ถามก่อนก็ได้ อืม ไม่ตอบกันเหรอ เจ้าหมอนี่ต้องการอะไรกันแน่ เออ ถามว่า <laughs> นี่ก็ใช้มีดแทงเขาให้ได้นะ ยุ่งทำไมอ่ะ ทำไมไม่ลองถามตัวเองดูบ้างล่ะ นายเข้ามายุ่งกับเธอทำไม อืม มันเกม ฉันมีเหตุผลของฉัน ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไม่จำเป็นต้องถามหาเหตุผล แล้วก็มีเสียงเพลง จะไปดี ยอด ข้ามศพฉันไปให้ได้ก่อน ถ้านายอยากจะเอาชีวิตเธอ คำพูดท้าทาย ชายสวมหน้ากากคนนี้ ใช้คำพูดท้าทายบีบบังคับเรา เกมนี้ตัวปัญหาใหญ่ของเราไม่ใช่การไล่ล่าฆ่ากระต่ายน้อย แต่เป็นบุรุษชุดแดงตรงหน้าเราตรงหาต่างหาก คุณทำอะไรระหว่างหาทางฆ่าเขา ประจันหน้าเขาด้วยมีด เอ่อ มันดูคลุมเครือหาทางคือยังไงแบบ ซ้ายขวาอย่างเงี้ยหาทาง อืม อยู่ไหนนะ หาไม่เจอ เออ ลองประจันหน้าได้ไหม แต่นี้ค่อนข้างยาวนะ ผมคิดว่าผมมาถูกทางละ ผมก็เซฟไปเลยแล้วกัน เอ่อ ประจันหน้าเขาด้วยมีด ไม่ฉลาดหรอกซะเลยนะ ของแค่นั้นทำอะไรฉันไม่ได้หรอก คือชายคนนี้บีบข้อมือของเราจนต้องปล่อยมีดลงพื้น แย่จริง เราไม่สามารถต่อกรกับเขาได้เลย นายจะฆ่าฉันใช่ไหม ฉันไม่ฆ่านายหรอกสบายใจได้ แต่ว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่ เฮ้ย เด็กคนนั้น ฮ่า ชื่อมีของเรา ไม่จริงใช่ไหม หนิวกระเทินนะคะ ตกลงเป็นกระต่ายตัวน้อยหรือเป็นกระต่ายแบบไหนนี่ <laughs> ไม่นะ เราแพ้แล้ว อะไรกัน เกมจบแล้วเหรอ เจ้าตัวจบของเจ้าไม่สวยเท่าไหร่เลยนะฮะ โลกมนุษย์น่ะเขาเรียกสถานการณ์นี้ว่ายังไงนะ ขอคิดก่อน อ๋อ ใช่สิ ปลา ปลาตายน้ำตื้นยังไงล่ะ <laughs> ขอแสดงความเสียใจด้วย เจ้าแพ้แล้ว ไม่ ไม่ ผม ผม ผมแค่ตัดสินใจผิดพลาด ผมยังไม่ตาย ผมแค่ย้อนจากความตายได้ หาทางฆ่าเขา ประจันหน้ากันตรงสู้ไม่ไหวแน่ ถ้าอย่างนั้น กับดักที่เราวางไว้ พุ่งผลัก ผู้ชายคนนี้เข้าไปติดกับซะเลย ผลัก เฮ้ย นี่นายคิดจะทำ ชึกชึกชึก น้ำแหลมมากมาย หล่นทับมาใส่เขายังไม่ทันตั้งตัว สำเร็จ เรากำจัดผู้ชายคนนี้ได้แล้ว <laughs> ไม่จริงนะ อีซี่ ฉันยัง ฉันยัง คราวนี้ก็ไม่มีใครขวางขัดขวางเราแล้ว ชนะแน่ เกมนี้เราชนะแน่นอน พูดอย่างนี้แม่งเป็นลางมากเลยนะ แบบ ไอ้ศัตรูตัวนี้ยังไม่ตาย มันก็ลุกขึ้นมาใหม่ จะพูดทำไมอ่ะ เราจะได้รับอิสระ กลับไปมีชีวิตอีกครั้ง พ่อขา คุณพ่อขา <laughs> เสียงเด็กผู้หญิง คุณพ่อต้องไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องมาทำตัวแบ๊วเลย เมื่อกี้เอามีดแทงฉันใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวฉันจะแทงเธอกลับ ไม่ใช่ใช้ด้วยมีดอะแทงด้วยอย่างอื่นเนี่ยแหละ เด็กผู้หญิงคนนี้ ทำไมจู่ๆเราถึงได้รู้สึกปวดใจขึ้นมา ใบหน้าที่แสนอ่อนละมุน คุ้นเคยเหลือเกิน เหมือนส่วนหนึ่งในความทรงจำที่หายไป กำลังค่อยๆย้อนกลับมา คุณพ่ออย่าเพิ่งหลับนะคะ ถ้าคุณพ่อไม่อยู่แล้วใครจะปกป้องหนู <laughs> ปกป้องตัวเองไม่ดี หญิงแกร่งตามยุคสมัยเนี่ย ที่ที่พวกมาเวลดิสนีย์ชอบทำอ่ะ หญิงแกร่งอ่ะ ไม่รู้จักเหรอ <laughs> คุณชายสวมชุดแดงคนนั้น เป็นพ่อของเธอ เจ้ากระต่ายที่เราต้องการตัวหายไปแล้ว เหลือเพียงเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ หรือว่ากระต่ายตัวนั้น นี่คือสาเหตุที่ผู้ชายคนนั้นพยายามปกป้อง เด็กคนนี้ คุณพ่อคุณพ่อลุกขึ้นมาปกป้องหนูสิ อืม เออพ่อของเธอตายไปแล้ว ไม่จริงคุณโกหก พ่อของหนูเป็นคนดีไม่ใช่ฆาตกรที่ใครๆว่า เขาทำทุกอย่างเพื่อปกป้องหนูก็เท่านั้นเอง พ่อของเธอตายแล้ว เธอยังไม่เข้าใจอีกเหรอไง เอ่อ เขาไม่มีทางลุกขึ้นมา ปกป้องเธอได้อีก ไม่ก็ยังไม่ตาย คุณจะเข้าใจอะไรอ่ะ เข้าใจอะไรงั้นเหรอ งั้นก็ลองดูให้ดีๆสิ ร่างของพ่อโดยสิ้นลมหายใจอ่ะ ชายชุดแดงที่ เฮ้อ พ่อหนุ่ม เขาเปลี่ยน skin เออ นั่นมัน ตัวเราอ้าวเรา <laughs> ผมหล่อจังเลย โอ้ เธอเป็นลูกสาวฉันเหรอ ไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ฉัน ฉันผิดไปแล้ว เมื่อกี้ฉันบอกว่าจะเอาอย่างอื่นแทงเธอ หมายถึงเอา เอา อืม ป๊อกกี้ เอา ป๊อกกี้แทงเธอ ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหม ความทรงจำทุกทุกอย่าง กำลังค่อยๆหวนกลับมา นี่ฉันเป็นคนฆ่าตัวเอง ฉันใน multiverse ปวดหัว เอา รู้สึกปวดหัวเหลือเกิน อ่า อะไรกัน นี่เราจำได้แล้ว เราจำเรื่องราวทุกอย่างได้แล้ว เราเป็นใคร มาจากไหน เหตุการณ์ทุกอย่าง กระต่ายเด็กคนนี้ แท้จริง คือ คุณพ่อจำได้แล้วใช่ไหมคะ คุณพ่อของหนู <laughs> ใช่แล้ว เอา แล้วเมื่อกี้คนที่ตายไป แล้ว แล้วเธอ หมายความว่ายังไง ทำไมเธอถึงเข้าใจ เหตุผลที่เรามาอยู่ที่นี่ เหตุผลที่เราเล่นเกมกับยมทูต เหตุผลที่ความตาย ของเด็กพวกนั้นทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด เรารู้ดี เรารู้ดีเป็นที่สุด เพราะว่าเราคือต้นเหตุของเรื่องพวกนี้ <laughs> จำได้แล้วสินะ ไม่เสียแรงจริงที่ข้ายอมเสียสละเวลาเพื่อเล่นเกมกับเจ้า เจ้าคงรู้ดีว่าแท้จริงแล้วทั้งสามเกมที่ข้าตั้งกฎกติกาให้เจ้าเล่นน่ะ ข้าไม่ได้มั่วซั่วคิดขึ้นมาเอง เริ่มอันดับจากเกมที่หนึ่ง ข้าให้เจ้าแย่งมีดจากเด็กผู้หญิงสติแตกมาครอบครอง ซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงที่เหลือรอดชีวิตเพียงคนเดียวในบ้าน เผอิญมาเห็นเจ้ากำลังฆ่าแกงครอบครัวของเธอ ทารุณกรรม น่าสังเวช สุดท้ายเมื่อเห็นเธอเจ้า เมื่อเห็นเธอเข้า ไม่ได้เห็นเธอเจ้า ก็มือไม้ลงมือกับเธอด้วยอาวุธที่ใช้ป้องกันตัว เธอจบชีวิตลงด้วยความแค้นที่ยังฝังลึกอยู่ภายในใจ เกมที่สองคือเกมจับผิดคนโกหก เจ้าฆ่าเด็กทารกฝาแฝดตัวน้อยที่ยังเป็นก้อนเนื้อไม่ทันได้ลืมตาดูโลกกว้าง ด้วยการกรอกยาพิษและบีบคอใส่แม่ของพวกเขาให้สิ้นใจตายอย่างทรทุกข์ทรมาน เหตุผลที่ทำอย่างนั้นก็เพราะว่านางโกหกเจ้าในเรื่องที่ไม่น่าให้อภัย เด็กฝาแฝดนั่นเกิดความแค้นภายในจิตใจ เนื่องจากตนเองไม่ได้เกิดมาให้ชีวิต เป็นเด็กทารกรู้สึกแค้นได้แล้วเหรอ ทำไม ฝังแค้นแค้นเกิดอะแบบแค้นเกิดคือยังไงแบบเกิดมาก็แค้นเลยนะ <laughs> พวกพวกเขาไม่เลือกโทษสาเหตุให้แก่มารดา แต่กลับเป็นเจ้า ท้ายที่สุดแล้วเวรกรรมก็ตามสนอง เจ้ากลายเป็นฆาตกรที่มีโทษความผิดประหารชีวิตเจ็ดชั่วโคตรเจ็ดชั่วโคตรเลยนะ แม้แม้เจ้าจะปกป้องลูกน้อยที่น่ารักให้พ้นจากภัยอันตรายรอบด้านได้ เจ้าก็ไม่อาจหลีกหนีความตายฐานะฆาตกรได้อยู่ดี เราถูกกับเจ้าถูกจับกุมและขังคุกอยู่ในห้องมืดรอถึงวันประหาร ร่างกายของเจ้าทรุดโทรมอ่อนแอ เจ้าไม่รู้ว่าหัวใจของตนเองหยุดเต้นตั้งแต่เมื่อไหร่ จึงมาโผล่ที่โลกของข้าในฐานะมนุษย์ที่ตายก่อนวัยเวลาอันควร เป็นจริงอย่างที่ยมทูตพูดเอ่ยทุกอย่าง เราคือฆาตกร ต่อให้ต้องชดใช้หนี้อีกกี่ร้อยชีวิต เราฆาตกรนี่เหตุผลเพราะอะไรนะ เราไปฆ่าเขาเพราะอะไร ทำไมเราไปฆ่าแกงครอบครัวเขาเป็นศัตรูเราอย่างเงี้ยหรอ เราถือว่าเป็นการป้องกันป้องกันตัวได้ไหม ผมไม่รู้อ่ะ มันไม่ค่อยเคลียร์ มันคลุมคลุมเครือ <laughs> โอเค คุณหรือว่าคุณมี backstory ภูมิหลังของตัวละครเพิ่มเติมก็เล่ากันได้นะฮะ เราต้องชดใช้หนี้อีกกี่ร้อยชีวิตอ่ะ ก็ไม่อาจเพียงพอต่อเวรกรรมที่เราก่อขึ้นไว้ นับว่าฉลาดที่ยังมีสมองคิดเองอยู่บ้าง <laughs> และแน่นอนว่าข้าไม่คิดจะโกงสัญญาที่ให้ไว้กับผู้ชนะเป็นอันขาด ว่ายังไงล่ะอยากได้ชีวิตเป็นอิสระอิสระคืนไปหรือจะยอมอยู่ที่นี่เพื่อใช้กรรมเวรที่ตัวเองเคยสร้างไว้ จงเลือกมาสักข้อหนึ่ง อ่า ผมคิดว่า ไอยอมสารภาพบาปอะคือจุดจบดี เอ่อ ขอทวงสัญญาเนี่ย จบแย่คือเรากลับไป ผม เดาได้เลย สมมุติเราเราขอกลับไปมีอิสระใช่ไหมเรากลับไปเราไปโดนประหาร จบแค่นั้นอะยอมสารภาพบาปก็คือเราก็ชดใช้กรรมไป แล้วก็อาจจะมีแบบเซอร์ไพรส์ที่เราคาดไม่ถึง ดังนั้นเราเอาจบแย่ก่อนเนาะทวงสัญญาไป <laughs> เจ้ากล้ายิ่งนักที่ยังมีหน้าทวงสิทธิ์ของตัวเองกลับไปยังโลกมนุษย์อีกช่างไม่มีสำนึก แต่ก็เอาเถอะมันสักคำสัญญาที่ข้าให้ไว้กับผู้ชนะดีนา จริงด้วยสิกระต่ายตัวนั้นยังไม่ถูกฆ่าเสียหน่อยไหนๆข้าก็ตัดสินให้เจ้าชนะไปแล้วข้าขอรับดวงวิญญาณนั้นเป็นของปลอบใจข้าเลยก็แล้วกันนะ <laughs> เจอกันคราวหน้าข้าข้าเจ้าไม่มีสัญญาต่อกันอีก ระวังตัวไว้ให้ดีๆเถอะ คราวหน้าเหรอจะพูดอะไรตลกหน่อยเลยเราได้กลับมีชีวิตอีกครั้งแล้วแล้วก็ไปโดนประหารนะ <laughs> ไม่มีทางเด็ดขาดที่จะกลับมาที่นี่อีก ลาก่อนยมทูตและโลกหลังความตาย กลับมีชีวิตอีกครั้งคราวนี้ข้าจะเราจะไม่ยอมให้พลาดกลับมาอีก เป็นครั้งที่สองวูบ อืม รู้สึกได้แล้ว เสียงของลมหายใจที่ยังมีชีวิต เลือดเนื้อที่ยังไหลเวียนอยู่ในร่างกาย ความรู้สึกเจ็บแน่นแน่นและอึดอัด เราขยับตัวไปไหนไม่ได้ นั่นไง ว่าแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะ ประเด็นคือ เราสลบอย่างเงี้ยหรอ หรือว่าเราไม่หายใจแล้ว เขาก็เลยเอาลากเรามาตัดคอต่อ อย่างงี้หรอ นั่นดิ เดาถูกหมดเลยนะ คอเราถูกล็อก แขนขาของเราถูกล่ามโซ่ นี่มัน ฆ่ามัน ฆ่ามัน เจ้าฆาตกรใจอำมหิต อย่าให้มันรอดชีวิตไปได้ ฆาตกรใจอำมหิต เขาหมายถึงใคร อ่า จริงสินะ เรามันฆาตกรที่รอมาประหารชีวิตนี่นา งงจริง คิดว่าแค่ชนะเกมยมทูตได้ จะหนีรอดความผิดทั้งหมดนั่นเหรอ เปล่าเลย ทุกอย่างยังคงต้องชะตาเดิม แต่เวลาประหารชีวิตของแกแล้วฆาตกร มีอะไรสั่งเสียหรือเปล่า น่าขำจริงอยากหัวเราะดังๆให้กับความโง่เขลาของตัวเอง <laughs> แต่ตายแล้วยังยิ้มหน้าลื่นชื่นใจได้อีกอยู่นะ ถ้าไม่มีเรื่องจะสั่งเสียแล้ว เสียงหัวเราะนั่นก็เป็นสิ่งสุดท้ายที่แกจะทำได้ก่อนจะลงไปใช้กรรมในนรกอะ แบบนี้แหละ ถูกต้องที่สุดแล้ว เราเข้าใจอย่างถ่องแท้ เสียงหัวเราะย่อของยมทูตที่ส่งท้ายก่อนก่อนลาจาก เธอรู้ว่าชะตาชีวิตของเราหลังจากได้กลับคืนมาแล้ว มันก็ดิ้นต่อไปได้อีกไม่กี่น้ำ ความโลภ ความกระหายอยากมีชีวิต ถ้าวาระสุดท้ายของชีวิตเราคือการชดใช้บาป ท่านจะหนีรอดไปที่ไหนก็ตาม มันไม่มีทางหนีพ้น ฉับ จบแล้ว หนึ่งชีวิตที่ได้รับอิสระมาครอบครอง มันจบแล้วล่ะ เอาเอาเอาดูสิใครมา สวัสดีอีกครั้งเจ้ามนุษย์ เจ้ามมุษนะ เมื่อกี้สะกดผิด เสียงนี่มัน เจอกันอีกครั้งแล้วสินะ ข้ายังคิดถึงเจ้าอยู่พอดีเลย หมายผมคิดถึงคุณมากกว่า ออกไปมันก็ไม่มีผู้หญิงเซ็กซี่แบบคุณซะหน่อย <laughs> เป็นไงล่างล่ะ ชีวิตอิสระที่ข้ามอบให้ไปอ่ะ ดูหน้าตาเจ้าแล้ว ถ้าทำมีความสุขดีเหลือเกินนะ ยมทูต ที่นี่มันโลกหลังความตายอีกแล้ว ถูกต้องที่โลกหลังความตาย ข้าขออนุญาตไม่แนะนำตัวเอง เพราะคิดว่าเจ้าคงรู้จักข้าดีอยู่พอแล้ว แต่ว่านะ ครั้งนี้เจ้าไม่ใช่มนุษย์ที่ตายก่อนเวลาอันควร เจ้าไม่มีสิทธิ์ได้เล่นเกมกับข้าหรือต่อรองใดๆทั้งสิ้นเพื่อกลับไปมีชีวิต เราไม่มีสัญญาต่อกันเช่นนั้นแล้ว เจ้าคงรู้ตัวสินะว่าต้องเจอกับอะไร ลงนรกเพื่อไถ่โทษบาป ถูกต้อง รู้สึก รู้จักสำนึกกับเขาแล้วเหรอ แต่จะมาคิดได้ก็ตอนเนี้ยนะ มันสายไปแล้วล่ะ ดวงวิญญาณของเจ้าต้องตกเป็นทาสของข้านรกน่ะไม่มีที่ให้คนชั่วหัวช้าอย่างเจ้าอยู่หรอก <laughs> ท่านรับใช้มันยมทูตตลอดนิรันดร์กาล เอ่อ normal end นะ จุดจบปกติเหรอ มันน่าจะเป็น bad end มากกว่าไหม หรือเปล่า หรืออีกอันหนึ่งก็เป็นแบบ super bad end super normal end ไม่รู้ ดวงวิญญาณที่มีหัวสมองคิดเข้าใจถึงบุญบาปบุญคุณชั่วอย่างลึกซึ้งแล้ว จะจะส่งจะถูกส่งไปอยู่ที่นรก ก็ยังรู้สึกกระไรอยู่ งานพิเศษที่ข้ามอบให้เจ้าทำไปตลอดกาลประวัติศาสตร์นั่นคือตกเป็นทาสข้าซะ จะได้ลำบากน้อยหน่อย เป็นทาสของเธอ ก็ไม่แย่นะ อันนี้อาจจะเป็น perfect ending นะ เพราะเราได้เป็นทาสหัวใจของเขา จับไปดิ <laughs> เราไม่เหงาแล้ว เรามา จบที่แท้จริงนะฮะ <laughs> เอาอย่างนั้นเลยเหรอ แน่ใจแล้วเหรอ แม้ว่าเจ้าต้องทุกข์ทรมาน ตกนรกเหมือนตายทั้งเป็น เจ้าก็ยอมงั้นเหรอ ยอมรับ เพราะสิ่งที่เราทำทุกอย่าง มันเกินกว่าจะได้รับการให้อภัย ไม่คิดเลยว่าจะได้รับฟังความรู้สึกสลดจากเจ้าอย่างจริงใจ น่าสนใจ น่าสนใจจริงๆ มนุษย์น้อยคนนั้นที่จะมาพบข้า เพราะตายก่อนเวลาอันควร ผมว่าเยอะนะ ตายก่อนเวลาอันควรแบบโดนรถชนอย่างเงี้ย อุบัติเหตุนับว่าเป็นว่าเป็นตายก่อนเวลาอันควรไหม หรือมันถูกกำหนดไว้แล้ว เอ่อ ก็ไม่แน่ใจนะ แต่ผมคิดว่าเขาไม่ได้คิดเยอะขนาดนั้น <laughs> เล่นเกมชนะข้าแล้ว เจ้ายังยอมยอมรับสารภาพรับแต่สารภาพบาปแต่โดยดี ทั้งที่เจ้ามีโอกาสได้ชีวิตกลับคืนไปเป็นอิสระแท้ๆ การที่เจ้ายอมจำนนตัวเช่นเนี้ย ก็แสดงว่าเจ้าไม่ฆ่ากระต่าย เกมสุดท้ายนี้เจ้าจะเป็นฝ่ายแพ้นะ กระต่ายนั่นคือลูกสาวของเรา ถึงจะเป็นคนบาปที่ทำชั่วไว้มากมาย เขาก็ยังรู้ ไม่ใจดำบีบบังคับให้ต้องฆ่าลูกตัวเองเหมือนท่านหรอก ยมทูต เจ้ากล้าว่าข้าใจดำงั้นเหรอ สำรวจปากสักหน่อยจะดีกว่านะ เจ้ารู้ไหมกำลังพูดอยู่กับใครอ่ะ ไม่มีอะไรต้องกลัวอีกแล้ว ท่านก็แค่ปีศาจที่ชอบเล่นสนุกกับความตายของคนอื่น ว่ายังไงนะ เจ้าจะรู้อะไรอ่ะ มันสมองน้อยๆของเจ้าน่ะไม่ได้มีไว้ ถ้าไม่ ถ้าไม่ได้ข้าช่วยสักคน เจ้าก็ตายเป็นซากศพที่ไร้โลกาสถิตเป็นแล้ว <laughs> แต่ข้าก็ไม่ได้คิดจะต่อปากต่อคำกับใครมาสักนานนะ ไม่ได้คิดหมายถึงไม่ได้ต่อปากหรอกต่อคำกับใครมาสักนาน เจ้าแน่มากที่กล้าหาว่าข้าเป็นปีศาจเจ้ามนุษย์ ไม่มีอะไรต้องเสียอีกแล้ว ยังไงเราก็ต้องลงนรกอยู่ดี เราจะไม่ทำบาปไปมากกว่านี้อีกแล้ว พูดอะไรอย่างนั้นรีบด่วนสรุปตัวเองซะเหลือเกินนะ จะให้เจ้าลงนรกตอนนี้น่ะมันยังเร็วไป เฮ้อ หมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าข้าจะส่งเจ้าไปเกิดใหม่อีกครั้งยังไงล่ะ เกิดใหม่ ใช่ ข้าขอยอมรับ เจ้ารับสารภาพ รับสารภาพผิดบาปเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าชื่นชม แต่ในเมื่อเจ้าปากดีกับข้าเช่นนี้แล้ว จงไปเกิดใหม่ใช้ชีวิตวนเวียนในฐานะมนุษย์คนหนึ่งอีกครั้ง ข้าจะรอวันที่เจ้ากลับมาหาข้า และครั้งหน้าข้าจะไม่ออมมือให้เจ้าเป็นอันขาด ผมกลับไปมีชีวิตผมก็โดนตัดคออีกดิ <laughs> มันยังไงอะ อะไรกัน ไม่ส่งเราไปลงนรก แต่กลับให้เราไปเกิดใหม่ ถ้าคิดอะไรอยู่กันแน่เจ้า คุณยมทูตอาจ เอ่อ ผมเดานะ เกิดใหม่อาจจะเป็นคนละอย่าง คือจบที่แล้วคือเราไปใช้ชีวิตต่อในร่างคนเดิมไง เกิดใหม่ก็คือแบบ ก็ร่างนั้นก็ทิ้งไป ก็เป็นร่างคนใหม่ไปเลย โอ้ ตบไมค์เขาทีฮะ ไม่รู้มีใครได้ยินเสียงรุนแรงป่ะ โอเค ท่านคิดอะไรอยู่กันแน่ยมทูต ถือเสียว่าเป็นของขวัญแก่การสารภาพบาปก็แล้วกัน ไม่ต้องห่วงหรอก ข้าจะเฝ้ารอวันที่เจ้ากลับมาเล่นเกมกับข้าอีกครั้ง ขอให้โชคดีกับชีวิตใหม่ เจ้ามนุษย์ผู้โง่เขลา ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ทำไมจู่ๆเราถึงได้ไปเกิดใหม่ ทั้งที่เราควรจะถูกลงทัณฑ์ แต่ว่าเป็นอย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน ความรู้สึกสุข หลังจากได้รับยอมรับความผิดที่แบกรับมาเป็นเวลานาน มันช่างอบอุ่นจริงๆ ขอบคุณ ขอบคุณมาก ยมทูต อือหือ เจ้ามนุษย์นั่นไปเกิดใหม่เสียแล้ว มีเพลงฮะ รอเพลงมา เฮ้ย ข้าคงจะเหงาอีกนานเลย นี่ไง คนเหงา คนเหงามาเจอกัน มันก็เลยทำให้เราเป็นคู่ชีวิตกันอย่างนี้เหรอ <laughs> ข้าจะรอวันที่เจ้ามาเยือนโลกหลังความตายอีกครั้งก็แล้วกัน เจ้ามนุษย์เอ๋ย กลับมาอีกครั้ง ข้าอยากเล่นเกมกับเจ้าอีกไวๆ อะไรเนี่ย คิดถึงกันก็บอก <laughs> True End Story นะ ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายผสม ยมทูตส่งคุณกลับไปเกิดใหม่บนโลกมนุษย์ คุณกลายเป็นคนสามัญธรรมดาที่จำเรื่องหลังความตายไม่ได้ คุณดำเนินชีวิตใหม่เป็นคนปกติเหมือนบุคคลทั่วไป โดยไม่รู้ว่ามีใครกำลังเฝ้ารอให้คุณกลับไปหา สักวันหนึ่ง หากคุณได้กลายเป็นฆาตกรอีกครั้ง คุณอาจจะได้พบกับยมทูตอีกก็ได้ เอ่อ ไม่จำเป็นต้องเป็นฆาตกรไหม มัน เราคือตายก่อนเวลาอันควร เวลาก่อนเวลาอันควรเนี่ย นิยามมันคืออะไร โดนอุบัติเหตุรถชนก่อนที่เราจะหมดอายุขัย ผมคิดว่าน่าจะแบบก่อนหมดอายุขัยน่าจะเป็น เอ่อ เบสิกแบบพื้นฐานที่คนเขียนเขาคิด คิดว่านะ คิดว่าวางไว้แบบอย่างเงี้ย เอ่อ ก็จบไปแล้วนะฮะกับ Dead Game ละโลกหลังความตาย เร็วมากนะฮะ ผมเล่นจบภายในหนึ่งชั่วโมง ไม่รู้ว่าเราเก่งหรือยังไง หรือว่าเกมมันสั้นจริงๆ ก็ ก็สั้นจริงๆแหละฮะ ผมรู้สึกว่าเขาใช้คำได้แบบ ยังไงเดียประโยคเล่าเรื่องได้แบบรวบรัดกระทัดรัด เล่าเรื่องคลุมดีอ่ะ คือสองสี่สองฉากเนี่ย น่าจะเน้นภาพแล้วก็ความแบ่งคำพูดเป็นฉากๆเนี่ยได้ ได้ลงตัวเลย ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย การเล่นเกมเนี่ย เวลามันผ่านไปเร็วนะ ในทางที่ดีเนาะ เวลาที่เรารู้สึก เอ่อ เราใช้เวลากับอะไรสักอย่างรู้สึกมันผ่านไปเร็วอะ แสดงว่าเราสนุกกับมันนะ เช่นเดียวกับเกมนี้ฮะ ดีนะ เป็นเกมที่ทำเกมแรกๆเลยป่ะ แล้วรู้สึกว่า เอ่อ มันไม่ได้ถึงกับกลวงอะ คือก่อนไอ้เกม เกมล่าสุดของเขาอะ เอ่อ เกม เกมสุดท้ายก่อนที่เขาจะจากไป เอ่อ ไม่ได้ตายนะ ไม่ได้แบบลาโลกไป หมายถึงว่าก่อนที่เขาจะเลิกทำ Visual Novel เด็กดีอะ ไอ้ ไอ้เกมที่เป็นโลกเด็กเถื่อนอะ เกมนี้สนุกกว่าเยอะ <laughs> จริงๆ เหมือนเกมนั้นเขาหมดไฟแล้วฮะ เกมนี้เรายังเห็นคนมีไฟในการทำ Visual Novel อยู่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ผมก็จะพยายามเติมไฟให้ตัวเองตลอด ตอนแรกผมคาดไว้ว่าจะเป็นการให้อภัยหรือการแก้แค้น กลับไม่ใช่ เป็นเราเองที่เป็นคนผิด แล้วก็หาทางไถ่โทษหรือเปล่า แต่กลายเป็นว่ายมทูตให้เราไปเกิดใหม่เฉยเลย ก็มันมีภาคสอง เดี๋ยวเราไปต่อกันในภาคสองนะฮะ ภาคแรกก็สนุกดี ทำให้รู้สึกอยากไปเล่นภาคสองเลยจะเป็นยังไง ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะฮะ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย